เปิดโพสต์ล่าสุดกฮ.จักรพันธ์เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังจะมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งมีข่าวชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และเป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มซุปตาดังนั่นเองที่คุณก๊อฟ น.จักรพันธ์นั้นเรื่องราวที่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยจ้า สำหรับกฮ.จักรพันธ์นั้นเจ้าฉายาเจ้าชายลูกทุ่งนั่นเองที่ล่าสุดไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร แต่แฟนๆคลับก็ต่างเข้าไปให้กำลังใจในอินสตาแกรมส่วนตัวรัวๆ โดยเจ้าชายลูกทุ่งที่เธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพเนื้อหาเพลงที่แต่งไว้พร้อมกับข้อความระบุระบายความในใจว่าถูกเทมาจากคนคนหนึ่งที่เคยนับถือและต้องเลยนั้นต้องเริ่มกลับมาแต่งเพลงอีกครั้งก็ลองผิดลองถูกที่ถูกไปจนส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่งนั่นก็คือเป็นระบุแคปชั่น ระบุชัดเจนว่าปัจจุบันนั้นแกนั้นก็ปรับไม่เหมือนเขาคนเดิมเลย และเป็นศิลปินฝึกหัดของจริงและแต่ ดิ่งจริงๆขอบคุณแฮชแท็กดิ่งจริงๆขอบคุณแฮชแท็กทำให้ฮอตกับพี่และวันนี้ก็กลับมาทำงานเฉลยแล้วนะครับและขอบคุณนะครับพี่ทางด้านแฟนคลับก็มีการรอคอยคอมเมนต์กันสนั่นอย่างสุดยอดมากๆเลยครับและพี่ก๊อตก็คือสุดยอดค่ะและสุดแล้วค่ะหนูก็ชอบขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ก๊อตนะคะรอติดตามชื่นชมผลงานทุกๆงานที่พี่รักและตลอดคิดถึงกันเสมอนะคะซึ่งพี่ก๊อตนั้นหลังตกจากพวกกับเรือลมนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งที่กำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กับพี่อ๊อก ตลอดไปนะคะยังอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจพร้อมกับข้อเสนอพี่เสมอนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็รัก